อ่ะโอเคครับมีคนถามบอกว่าจินแสงสามารถแทนที่จินไฟได้ไหมผมขอตอบเลยว่าได้ครับส่วนตัวแล้วผมคิดว่าได้เพราะว่า
ผม
skill ของจินแสงคืออะไรครับมันบอกว่ายืมพลังแห่งโบราณกาลมาทำให้ศัตรูในขอบเขตเหม่อลอยพร้อมร่ายเอฟเฟกต์บล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลัง ทำให้เป็นใบและเอฟเฟกต์ของ skill นี้ไม่สามารถต้านทานได้ หมายความว่าไงครับหมายความว่าทำให้เหม่อลอยเหม่อลอยข้อดีคือทำให้ passive skill ของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำงาน ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเลือดถึงกำหนดแล้วมันจะเปิด เปิดโล่อมตะออกมายกตัวอย่างเช่นฤทธิ์แสง ก็เหม่อลอยไงฮะ skill ไม่ทำงานฮะทำให้เวลาเลือดลดไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วอมตะไม่ออกครับเป็นใบ้ไปครับ โอเคไหม แต่ปัญหาคือไอ้ skill เนี้ยมันจะติดตลอดเวลาหรือเปล่าเรากลัวตรงนั้นถ้าเกิด skill เนี้ยมันติดช่วงต้นแล้วเลือดมันไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วไอ้ skill เนี้ย passive เนี้ยสถานะเนี้ยมันหายไป ไอ้ฤทธิ์แสงแม่งก็เปิดโลกอมตะได้เหมือนเดิม งงไหมฮะไม่งงนะไม่งงนะฮะเพราะฉะนั้นคือเราต้องกะจังหวะให้ดีในการใช้ skill นะครับคือถามว่าเอ้ยข้อดีของจินไฟแม่งขโมยได้เลย คือมึงเปิด ulti มามึงเปิดอมตะมาปุ๊บแม่งขโมยได้เลยแต่จินแสงเนี่ยมึงจะต้องใช้ skill ก่อนที่อีกฝ่ายมันจะใช้ buff งงไหมไม่งงนะ ต่อไป skill ที่2ปล่อยชิ้นส่วนที่มีพลังแห่งโบราณกาลแฝงอยู่ไปโจมตีศัตรูเป้าหมายและปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอันนอกจากนี้ทำให้โอกาสมีโอกาสเป็นใบ้แล้วก็เหม่อลอยอันนี้คือลบ buff แล้วก็ทำให้เป็นใบ้ทำให้ไม่สามารถใช้ skill ได้แล้วก็เหม่อลอย passive skill ไม่ทำงานว่าง่ายๆคืออีกฝ่ายนึงได้แค่ยืนตีโง่ๆธรรมดา ยืนตีโง่ๆธรรมดาซึ่งถ้าเกิดถามตรงส่วนนี้แล้วผมให้เครดิตทางจินแสงมากกว่าจินไฟเพราะจินไฟทำได้แค่เป็นใบ้กับขโมย buff ซึ่งถามว่าจินไฟดีไหมดีขโมย buff อีกฝ่ายมันเป็น buff เราดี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 มากเลย แต่จินแสงก็จะมีดีแบบหนึ่งก็คือลบ buff ได้ แล้วก็ทำให้เป็นใบ้ได้เหม่อลอยได้ก็ดี มันก็ดีทั้งคู่ครับ ถ้าเกิดแล้วแต่คนจะเลือกเลยแล้วกันว่าคุณจะเลือกจินไฟหรือจินแสงมันดีทั้งคู่ถามว่าเอ้ยพี่ผมอยากใช้จินแสงแทนจินไฟได้ไหมได้ครับ พี่ผมจะปั้นจินไฟแล้วไม่ปั้นจินแสงได้ไหมก็ได้ฮะมันดีทั้งคู่ก็แล้วแต่แล้วว่าคุณจะเลือกอะไร